สวัสดีค่ะคุณโมนา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอเควันนี้คุณโมนาจะมาฝึกอ่านภาษาไทยนะคะคุณโมนาเริ่มค่ะ
ยานัดมอมี แก้ฝีแก้หิด ยานัดหมอชิด แก้หิดแก้ฝี ชาวฟัดผักฟัก ยิงฟาดฟักผัก หมึกหกและหมุง มุงและหมึกหมด ทหารถือปืน เป็ดปุ้นไปปกติ ยายมีเล่นหอย ยายมวยเล่นหมี หอยของยายมี ตัวหมียายมวย หมีของยายมวย ตัวหอยยายมี ยายมีเลี้ยงหอย ยายมวยเลี้ยงหมี ในถ้ำมีผี มีหมีมีหอย หมอนลอยน้ำมา ว่ายน้ำไปถอยมอน
โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัส ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพอล หอย ของ ยาย มี ตัว หมี ยายมวย
ค่ะ ผมชื่อ Yes ready.
สวัสดีครับ ผมชื่อพอล หอยของยายมี ตัว หมี ยายมวย
สวัสดีครั บ
You ready? สวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์ เจ้าฟ้าปากปาก เย็นฟ้า ปักปักสวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์ เจ้าฟ้าปากปักเย็นฟ้าปักปัก
Again?
โอเคค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเบ็ตตี้
โอเค good you read.
ยามีเล่นหอย ยามอยเล่นมี สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเบ็ตตี้ ค่ะ ยามี เล่นหอย ยามวยเล่นหมี
สวัสดีค่ะคุณโมนา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอเควันนี้คุณโมนาจะมาฝึกอ่านภาษาไทยนะคะคุณโมนาเริ่มค่ะ
ยานัดมอมี แก้ฝีแก้หิด ยานัดมอชิด แก้หิดแก้ฝี ชาวฟัดผักฟัก ยินฟาดฟักผัก หมึกหกและหมุง มุงและหมึกหมด ทหารถือปืน เป็ดปุ้นไปปกติ ยายมีเล่นหอย ยายมวยเล่นหมี หอยของยายมี ตัวหมียายมวย หมีของยายมวย ตัวหอยยายมี ยายมีเลี้ยงหอย ยายมวยเลี้ยงหมี นายถ้ำมีผี มีหมีมีหอย หมอนลอยน้ำมา ว่ายน้ำไปถอยมอน
โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัส ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ